โอ้โหอย่างจ้าบเลยน้ำทั้งนั้นเลย
สวย
เห็นป่ะ โอ้ สวัสดีคนครับผม เป็นไงหนู
ระวังมันไม่หดเลยวะ
จุดเข้าไปฟันไม่โดนโอ้โห ฟันไม่ถึงอะลูก น่ะดินแล้วดินแล้ว หัวน้ำปิดตาเปล่าพ่อดูหัวน้ำอย่างเดียว
ไม่ปิดไม่รู้อยู่เนี่ยอ่อนด้วย เอาหมดน้ำลังวันนี้อ่อนหมดทุกลังเลยจริง
เห็นไหมหนู น้ำทั้งนั้นเลย เห็นป่ะ โอ้โหไม่เต็มแต่ต้องขอ พวกเอาถุงมาเอ๊ะลังเราแยกดีกว่าหนู น้ำผึ้งนะครับน้ำมิ้มไม่ใช่น้ำผึ้งนะครับผม ไป งามโพดเลยครับรังนี้นะครับแต่ยังไม่ปิดตานะครับเกือบปิดแล้วข้างบนนี้ปิดบ้างแล้วนะครับ สวยงามเลย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยถ้ามีที่ใส่วางดีๆนะครับตรงเนี้ยไม่ต้องไปเอาออกเลยนะครับถ้าใครจะรังขายรังนะครับแต่วันนี้ขอ เดี๋ยวมีเมนูนะครับ <laughs> มันปนกันผมอยู่ไกลผมมาไกลนะครับ ก็เลยต้องเอาออกเนี่ยนะครับต้องเอาออกเอาเหลือแต่ก้อนหัวน้ำอย่างเดียว ลุย เห็นอีกแล้วมิมโอ้โหแถวนี้มิมเยอะนะครับ ตีไปหลายรังแล้วนะครับผมนี่ครับหัวน้ำอยู่ข้างบนนะอูมเลยนะครับผม ให้เจ้ามิวเข้าแถบโน้นนะเห็นไหมฮะพอเป่าปุ๊บ
เขย่าเลยได้ปะ
เนาะ
เขย่าเลยได้ไหมเนี่ย โหผึ้งใหม่จะเอ้ยมิ้มใหม่ทุกที่เลยแต่ว่าน้ำ
เอาน้ำเป่าแล้วก็เขย่าน้ำเลยลูก พอเลย ตัดเลยเขย่าเขย่ากระแทกลงระวังหัวน้ำเละลูก หยีตาบ้างเวลาตัดมิมอ่ะ บางทีมีลูกหลง เขย่า โอเคค่อยๆเอาไป โอ้โหอย่างจ้าบเลยน้ำทั้งนั้นเลย
สวย
เนี่ยครับน้ำ เดี๋ยวตัวเนี่ยมันไม่เต็มนะครับ <laughs> อย่าว่ากันเด้อขอน้ำมาไกลกิโลตก70 โลจากบ้านนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กลับเลยขากลับสายบ่ายๆนี่ ไม่รู้กี่องศานะครับ38 40สมั่งวันนี้
ชี้กัน หวาน
มันมีโปรตีนรู้จักป่ะโปรตีนนะ
เปรี้ยวเลย
อร่อยเกสรกินได้หมดโอ้โห
เดี๋ยวสอนไม่กินเลยดิ
เงยหน้ามาบ้างที่โอ้โหให้ท่านผู้ชมเห็นบ้างกินนะโอ้โห อร่อยไหม
มา
หน้ามืดดิ ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินกันมา
นิดหน่อยนึง
หนูกินป่ะพ่อไม่ได้กินแล้ว เกสรนะครับเหลืองๆอร่อย แต่ผมไม่ได้กินให้เนี่ยไว้ขายครับผมน้ำทั้งนั้นเลยครับนั่นๆพอป่ะ พอไหมถ้าไม่พอตัวอ่อนมีอยู่ที่นะ
พอ
กินได้นะ
กินเยอะกินเยอะจะอ้วก
ทำไมอ่ะ
เลี่ยน
โอ้
ครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ
หัวน้ำสวยจัดนะครับผม ว่าเอากรรไกรมาหนู อันนี้ผมใส่ควันไปแล้วนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่ควันเนี่ยมิมจะไม่หดอย่างนั้นนะครับผมเนี่ยฮะที่ผมจุด พอจุดได้ควันปุ๊บเนี่ยเป่าเป่าเข้าไปนะครับ พอไม่ได้กลิ่นควันหน่อยเนี่ยมิมก็แต่ก็ไม่เสมอไปนะน้องๆเพราะว่าบางอันเนี่ยมันดื้อควันก็มีนะครับ เห็นไหมฮะ ขอครับผม อันนี้ไม่ผูกนะรังขาวผมจะไม่ผูกนะครับผมจะผูก ช่วงรังแดงๆอ่ะอันนี้ผมผูกอยู่นะครับ แต่รังขาวๆเนี่ยต้องขอเพราะว่า มันกินได้นะครับผม แล้วก็น้ำมิ้มนะครับมีหลายท่านว่ามันเหมือนน้ำผึ้งหรือเปล่าพาน เหมือนนะครับผมน้ำมิ้มเนี่ย คุณค่าเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ แต่บางทีสีมันอาจจะค้ำบ้างก็มีแล้วแต่นะครับผม มันเป็นบางที่นะครับบางที่ก็ใสก็มีนะครับแล้วแต่ พื้นที่ของดอกไม้ดอกเกสรต่างๆดอกหญ้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มีประโยชน์เหมือนกันหมดเหนียวหอมเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเมื่อกี้มันแตกใส่ผมก่อนนะครับผมก็เลยจุดใบไม้ใบเดียวเนี่ยนะครับ พอดีลมมันไปทางโน้นนะครับผม มีมก็ดิ้นเดี๋ยวก็ดูนะฮะ เห็นไหมครับหดนะครับเวลาควันมาเนี่ย พวกนี้กลัวควันนะครับผม โดนสะเก็ดนิดสะเก็ดหน่อยอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยได้กลิ่นเนี่ยมาหดเลยนะครับ โดนมือไปทีหนึ่งนะครับ <laughs> ควันมันน้อยแล้วก็เอามือเอื้อมไปตัดนะครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับ แต่ถ้าคนแพ้เนี่ยแพ้จริงๆนะครับอย่างแฟนผมเนี่ยมนุษย์ป้านะครับ อันนั้นโดนตัวเดียวนะครับต้องไปโรงพยาบาล เริ่มแน่นเป็นผื่น ขึ้นตามหูตามปากเจอคอเจอ หน้าเห่อ ออกตาคันยิบยับไปหมดทั้งตัวนั่นคือคนแพ้นะครับนั่นคืออาการของแพ้แล้วก็แพ้ไม่ธรรมดานะครับแบบนั้น นะครับต้องระวังนะครับ ก็ต้องรีบพาไปหาหมอก่อนหมอเขามียาฉีดนะครับผมแล้วก็ยาแก้แพ้นะครับหรือถ้าใครมียาแก้แพ้ประจำบ้านเนี่ย กินได้นะครับผมแล้วก็ไปหาหมอนะครับให้เขาฉีดยานี่ไวกว่านะครับคือไปโดนเข็มเดียวมนุษย์ป้าเงียบกริบหายนะครับผม ก็ทุเลาลงเลยอย่างเหตุทันตาเห็นประมาณ15 นาทีนะครับผม แกก็เบาลงไปเลยนะครับ ขึ้นมาปุ๊บแตกใส่เต็มหัวเลยนะครับดีเอาหน้ากากขึ้นมานะครับผมไม่งั้นหน้าตาปูด เพราะว่ามันหวั่นนะครับผม แล้วควันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมทำครบมานะครับมันไม่ค่อยควัน ไม่ค่อยโดนนะครับเลยแตกมาต่อยก่อนนะครับ ก็ยังดีที่มีหน้ากากขึ้นมา <laughs> ไม่งั้นก็บานนะครับเดี๋ยวหลังไม่เอาไปนะครับผมจะแขวนไว้นี่แหละ เอาแต่หัวน้ำนะครับ มาตัดกันครับผมเดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับ ยังตามต่อยอยู่นะครับ <laughs> ตัดรังแล้วก็เสียบไว้นะครับเลยไม่ได้มัดนะครับเพราะว่าสายรัดผมไม่ได้เอาขึ้นไปลืม เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับเข้าอยู่เต็มแล้วนะครับอยู่ข้างบนนู่นนะ เสียบกิ่งไว้นะครับผมเสียบทั้งหมด3กิ่งเล็กนะครับไม่หล่นไม่โยกนะครับ แบบนี้ก็อยู่นะครับอยู่จนถอดล้างไปหมดแล้วก็เดี๋ยวก็ย้ายหาแหล่งใหม่เกาะนะครับผมล้างผมไม่เอานะครับผม ต่อยหัวคิ้วนะครับเลิกไอ้โม่งขึ้นมานะครับผม เป็นไงหัวน้ำใช้ได้อยู่นะครับผม มีทั้งเกสรมีทั้งหัวน้ำเลยนะครับ น้องๆเอาไปนะครับดัด เห็นไหมมันจะไม่ติดจมูกเรานะครับ มันจะอยู่ห่างๆเนี่ย ผมใช้ตีผึ้งหลวงลุมสกรรมนะครับมันไม่สามารถจะชอนชัยเข้าไปถึงเนื้อเรา เพราะมันฟูมันเกาะแล้วมันแย่ไม่ติดแต่อย่าไปเอาไปตีรังต่อนะครับกันไม่ได้นะครับผม ต้องใส่5 ถึง 10 ชั้นนั่นแหละนะครับผมตีรังต่อเพราะเหล็กในมันยาวมันกัดแล้วก็มันพยายามใช้นะครับต่อนะ ต่อโหดกว่าอย่าเอาไปตีต่อนะครับผมตีต่อต้องมีชุด แต่ถ้าตีผึ้งหลวงตีมิ้มเนี่ย ปลอดภัยนะครับหรือท่านถ้าท่านไม่ซื้อท่านก็เย็บเองก็ได้ทำอย่างเงี้ย แล้วก็เย็บมันกว้างขนาดเนี้ยก็มีน้องๆแนะนำไปหลายคนก็เย็บเองก็ได้หายใจสะดวกด้วยแต่อันเนี้ยผมถนัดมันอย่างนี้นะครับผมเวลาตีผึ้งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับขอรับโทรศัพท์สวัสดีครับผม